มาเราเริ่มกันเลยไหม
เราเลยใช้เดี๋ยวพลนำเอง อันนี้ปุ่มอะไรเนี่ยปุ่มไหมครับ
อุ้ยหาย
อ้าว เอาปืนนะ ไม่นะ
อุ้ย เริ่มละ เฮ้ย
เอาละ
เฮ้ยแอดเปลี่ยนตัวละครเถอะกูหลอนว่ะ
โอเคโอเค
หลอนว่ะ
เป็นตัวเดียวตัว เอาเป็น
เฮ้ย โอเค ว้าวเสียงเพลง
ตัวนี้แล้วกัน เอ๊ะ
เปิดคอนโซลแล้วเขียนคำว่าคิวอ่ะ
โอเค
อุ้ยมาแล้ว โอ้
อุ้ย
จูน
อุ้ย
ว้าว
อ๋อ อืม เรามาทำไมครับ เออ
เราว่าทำไม
เออเรามาทำไม เจอน้อง เออเอา เออ
reset ตัว
อ๋อ reset
เออ <laughs> เอากู
มาแล้วเว้ยมาแล้วมาเป็นปกติแล้ว
โอเค โอเคไปกันดีกว่า
เอาปืนจากไหนเนี่ย
โอ้โหเฟรมร่วง <laughs> เฟรมอย่างร่วงนี่ หันหลังหันหลังก่อน
นี่สินะเกมเขาเรียกว่าเกมอะไร เกมที่กินสเปคน้อย
<laughs> เออฮัลโหล
มีใครอยู่ไหม
อะไรเนี่ย
เอออันนี้อะไรรู้อะไรเนี่ย
รูกุญแจเหรอ เดี๋ยว
กุญแจที่เลยเนี่ย
กุญแจไปเอามาจากไหนอะ
มันเป็นบ้องเลยนี่หว่า
<laughs> กุญแจเป็นบ้องมันเอามาจากไหนวะกุญแจ เออ
กุญแจบ้องเลยนี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ยนี่กล่องใช้กล่อง
เฮ้ยกล่อง
อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะ
<gasps> เนี่ยกุญแจเนี่ยโอ้ยเหี้ยรูกุญแจแล้วรูกุญแจแม่งอย่างใหญ่นะ
<laughs> โอ้โห
เกมเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเสียง
แล้วอะไรตึกตักตึกตัก
อ๋อเสียงอะไรวะ
เหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ
เอาเฮ้ยเกมนี้ไม่เหนื่อยนะ <laughs> เกมนี้ไม่มีวันเหนื่อย
เอาละ
เออ
เอาละ
โอ้หายไปแล้วโอเค
เกมนี้เขามีกฎด้วยไหม
แมปมันมีอยู่ มันมีกฎของมันอยู่
ไอ้แมปมันอะ
เออใช่แล้วอันนั้นอะไรอ่ะ
ความลับอ่ะ
เออกระโดด control กระโดด control เออ
อ้าวไม่ช่างแม่ง
โอ้โหเบื้องหลังของ map รู้เลย โอเค
โอ้โหโหเนี่ยแม่ค้าแบบเนี้ย
ว้าวเจสสิก้า
เจสสิก้า อยู่บอ อยู่บอ
อ้าวอ่ะกุญแจ
เฮ้ยกุญแจอีกแล้วเปิดกุญแจเพิ่มเอากุญแจ
<laughs>
โอเคเอาเก็บมา
โอ้ย
เอ๊ะ อืม
Breaking news. Because of what some citizens are calling the event, asylum workers are being forced to the streets of Burkesville.
Breaking news
โอเคโอเค
Some residents become mentally confused, leading them to.
ไปละ
<laughs> โอเคโอเค
โอเคไขได้ไหม
อ้าวไปไขเอาห้องไหนนะ
ไม่ได้ไม่ได้น้องขึ้นไปข้างบนมา
โอ้โหบันไดแม่งก็ทำให้ smooth อีก
กุญแจ
อ๋อนี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
ต้อง อ๋อใช่ใช่หยิบไปหยิบไป เอาไป เอาไป
<laughs> เฮ้ย
ไม่นะพี่ผมไม่รู้เลยพี่ผมพลเอ็มพลไม่รู้เลยพลเล่นยังไงเนี่ยเกมนี้
<laughs> อันนี้อะไรนะ Steam อ่ะ
พลไม่รู้จะเล่นเกมยังไงเนี่ย Steam ใครเนี่ยโปรโมทกันอย่างนี้เลย
<laughs> โปรโมท
เกมมีอะไรน่ากลัวไหมเนี่ยไม่เห็นน่ากลัวเลย อ๋อ
<laughs>
เออรู้
อ้าว
โอเคโอเค
เฮ้ย
เอาใช้ยังไง ไม่ใช่
อยู่นี่
ทำไมตัวดำปีอย่างงี้
ไม่รู้อะ
ไฟมันไฟงี่เง่าเอ้ย เราไปซ่อมซ่อมซ่อมหน่อย
ซ่อมตรงไหนอีก
ต้องไปหากุญแจ ซ่อมข้างหน้านั่นตอนนี้แล้วใช้อยู่ไหน
โอ้ย
เฮ้ยเปิดไฟได้เปิดไฟได้เปิดไฟได้
เอ้าได้เหรอ
กด F เว้ย
เอ้าทำไมเปิดไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เปิดได้เว้ย
ชิบหายละ เอ้าแอดอยู่ไหนอะ
ข้างหลัง
ห้องนี้เหรอ
ข้างหลังใช่ ข้างหลังใช่
อ๋อ เฮ้ย โมนาลิซา
อะไรวะ อะไรอะ
รูปสเปรย์ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอามาแปะตรงนี้เอามาแปะตรงนี้ เฮ้ยได้ไหมวะ เอาเอา
อ๋อ
เอา แปะยันเหรอ
เออ ไปยันไว้ เฮ้ยทำไม มันทำไมมุมมองเราดูได้แค่นี้วะเหี้ย
แย่
อะไรอ่ะ
อะไรอะ โอ้ย
เอ๊ะ
วัด
เอ๊ะ
เฮ้ยได้กุญแจมาแล้วอ่ะ เออเอา
เอา
เฮ้ยแปะยันเอาแปะไม่ได้ เฮ้ย
เออเออเออ เบสเมนต์ เฮ้ยไม่ครับเอาใช้มองหน้าไว้เว้ยมองหน้าแอดไว้
มองหน้าไว้เออมองไว้มองไว้มองไว้ เฮ้ย
เออ
เฮีย
เออ เอา ไม่ต่อทำไมกลัวทำไมตัวสั่นกันเลย
มันไปยังวะ
อะไรอ่ะเราทำไง
อ้าว อ้าว หายไปไหนแล้วอะ
อ๋อใช้อยู่ไหน ใช้อยู่ไหน
อยู่ไหนอะ
ไอแอดว่ามันนี่แอดว่ามาตรงกล่องที่เราเปิดกันน่ะสามกล่องนะ
เอ้า ว่าทำไมผมเปิดไฟฉายไม่ได้อะ เอ๊ะ
แล้วอันนี้เปิดได้
เดี๋ยว ขอใช้โคมไฟก่อน เอ้า
เอ๊ะ
โอ้ นี่ไง
เอาใช้โอ้
เอ้าเชี่ยแบบนี้ใช้โนคลิปไม่ได้โอ้โห แมปตายหาละ
เขาคงจะรู้แล้วสินะ
เจ้าของแมป
ตายตาย
เจ้าของแมปทำอะไรลงไปเนี่ย
เขาคงจะรู้แล้วสินะ
โอ้คิวก็ไม่ได้โถ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยแอดฆ่าผมหน่อยเดี๋ยว เสกปืนแล้วก็ฆ่าเสกปืนแล้วก็ฆ่าให้นะ
ให้ไงอ่ะ โอเคปืนนะ
เออ
ปืน นี่
อ๋อเดี๋ยวอ๋อไม่ต้องอย่า กูติดไอ้นี่
อ๋อ เออ
<laughs> มา โอเค ไหนๆก็มาละเราจะ
โอเค เก็บปืนเก็บปืนยังไงดีเนี่ย
เก็บไม่ได้ละ เดี๋ยววันนึงนะ โอเคเราจะส่งตัวแทนเราไปด้วย มาเราจะส่งตัวแทนไป ตัวแทน
โอเค
<laughs> ตัวแทนนะ
ตัวแทน ตัวแทนให้มันรับเมียแทนเราเว้ยเออ แปะยัน
ดู ยัน
แปะยันไว้เว้ย
มา เออ ฮะ
อืม
ฮะ
เอ้า
เอ้า
เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ย he found you เฮ้ย he มันเขาเจอ เขาเจอเราแล้วเหรอ
เอ้า เอาผู้ช่วยเราหายเอ้า
เอ้า โอ้เกมดีว่ะ
อ่ะผู้ช่วยอ่ะ
เนี่ยใครมันเจอเราอ่ะใครมันเจอเรา
ใครอ่ะเอาผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยไปเลย
เอาผู้ช่วยเอาผู้ช่วยโดนหนีบ
มาแล้วผู้ช่วยโอ้สวัสดีผู้ช่วย
<laughs> ผู้ช่วย เออ
เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจ
อะไรอะ
เฮีย
ทำไมแอดมองไม่ได้ไกลอะมันมืดมืดตรงเนี้ย
เอามันเอามันวาร์ปเอ้ยไอ้ผมวาร์ป โอ้
เออ ใช่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป มันขอปรับหน่อยนะแป๊บนึง มันมองไม่ได้ไกลว่ะ
มันจะมีดำๆใช่ไหม
หึ
ใช่ไหมมัน
เออมันจะมีดำๆอ่ะเออ
อ๋อมันเป็นอยู่แล้วมันเป็นอยู่แล้วผมก็เป็นอ่ะ
เอาไปอยู่แล้วทำไมเมื่อกี้มองไม่เห็นผีเลยวะเมื่อกี้ตกใจเลยวะ
ตกใจที่มันวาร์ปนี่แหละตกใจ
โอเค
โอเค โอ้สวัสดี มา ผู้ช่วย
ผู้ช่วยแม่ง
เอาวาร์ปอีกแล้ว
เอ้า เอ้า
เอ๊ะ เอาแล้วเสียงอะไรอ่ะ
ประตูไหม
โอ้
ประตูแน่เลย
เฮ้ยแอดโมนาลิซา
ไม่น่าเลือดออกแล้วเหรอ
เฮ้ยรู้สึกมันกลับด้านปะ
ไม่นะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันหันหน้าไปอีกด้านหนึ่งเว้ย
เออว่ะเออ เอาเหรอ
เออ เฮียละไม่อยู่ละ
ทำไมเสียงเพลง ทำไมเสียงเพลงมันหลอนน่ะ
เออว่ะ
เสียงสาวแม่ง
เสียงซาวอ้าวเนี่ยมันวาร์ปอะเอา ให้กูเดิน
มันเป็นวูบเออเป็นลูปอ่ะ
รูปะ แล้วทำไมห้องนี้มันดูขาวๆ
ไม่รู้ออกมาเพื่อ
เอา
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้อีกเออ
ใจกลับ
กลับเหรอ
เออตากล้องไปครับตากล้องไปครับ
แต่กล้องเดี๋ยว อ่ะตัวแทน
เฮ้ยอะไรเหี้ยตกใจกูตกใจตัวแทนนี่
อ้าว ชิบหายละ เออ
ใครพูดที่อะไร
<laughs> อ๋อเขาหิวเหรอ เขาหิวใช่ไหม
อ๋อหิว
อ่ะเอานี้ไปให้เขา
โอเค
เฮ้ยโมนาลิซา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่เสียงมันร้อนนะ
เฮ้ย
ที่แตงโมไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียง เฮ้ย เอ็ด
ไอ้หลอนนะเนี่ยเอ้ย เออ เอาอะไรวะ โอ้
เฮ้ย เอา
เกมกระจอกว่ะโอ้
เฮ้ย อะไรวะ
Help me โอ้
โอ้มันแค่ฝันเหรอเนี่ย
โอ้มันแค่ฝันนะเนี่ย
ฝันเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เออ
เจสสิก้าอยู่ไหน
ต้องหาเจสสิก้าให้ได้ ต้องพยายามหาเจสสิก้า เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะครับ ไม่ได้กรีดด้วยครับ
เจสสิก้าอยู่ไหนอะ
มันลั่น
โอ้ห้องเหี้ยนี่กะ เออ แปะยันไว้
อืม ไหนไว้ โอเคกระเจเถอะ
เอ้าไม่มีอะไร
รู้สึกว่าวิ่งได้ไหม
วิ่งได้นี่หว่าเอ้าทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อ้าว เอ้ากุญแจ
นี่เออ
โอ้ย
เอ๊ะ
As the figure got away.
ทำไมกุญแจมาอยู่ตรงนี้
Other news, little has been revealed about last night's event.
เอ๊ะ
Asylum officials are denying any wrongdoing. They said some sort of bug in
มันลูปใช่ไหม
leaves the area soon.
เปิดนี่ปะ
เออเปิดดิ
เปิดนี่เว้ย
โอเค
ไม่มียิงขู่ไว้
ยิงขู่
ก็ไม่ได้ครับ เอ๊ะมันมีแบบไมค์ครับอย่างนี้ด้วยเหรอวะมันเพราะมันรีเมคมันเนี่ย
เออมัน เออว่ะมีเหรอ
น่าสนนะถ้านั้น
เออน่าสนนะ เอ้า
กล่อง
กล่อง กล่อง
มีอะไรปะ
กุญแจ
กุญแจหยิบให้ไหม
โอเคไปกลับไป
ต้องหาเจสสิก้าเดี๋ยวนี้
ไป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  เอ้า
บางที
ฮะ
บางที อาจอยู่ห้องใต้ดินทีวีอะไรทำไม
โอ้
หวังว่า
หวังอะไรอีก
ทำไมใช้ จะยิงให้หมดก่อนปืนเนี่ย ที่ไงวะ
มันทิ้งไม่ได้อะ ถือแฉลงเอา
ลบปืนก็ไม่ได้อีก ลบปืนก็ไม่ได้อีก
เออ
no
เอ้าประตูนี้เหรอ โอ้โห
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ
อ่ะใช้อยู่ไหนวะ
ประตูนี้ไง เอ้า
คาบของสักหน่อย
เอ้า เอ้าเอ้ามันสื่อถึงอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่กล่องเล็ก
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ๆเอ้ย
อ่า
ปิดไฟแป๊บ อะไร
โอ้โห แบบประมาณเหมือนโดน อะไรสักอย่างมา อันนี้เหรอ
ฉันจะเล่นพ่อเพื่อ ช่วยเอ้ยเอ้ย เอ้า อะไรวะหมดละ
เดี๋ยว
เอาที่ไงวะปืนเนี่ย
ไม่มันทิ้งไม่ได้ถือแฉลงเอา
ไม่มีแฉลง
ก็เสกออกมาดี
เออเออวะ
โอ้ กุญแจเหรอ
ไหน
โอ้โหระบบประตู
เอา
เออ
ระบบตู้
เออ อ่ะให้กุญแจมาละ เชี่ย เสียงอะไรวะ โอ้โอ้โอ้
เสียงหลอดไฟเปล่า
เสียงหลอดไฟโคตรดังอะ โอเค
แบบ เวลา
นี่ไงอะเจสสิก้า
อ้าวมันเปิดตอนไหน
เอ้า
เจสสิ
อ่ะ
อะไร
อะไรวะ อ่ะ เออ what
เออเอ๊ะ เออ
เอ้า
กด F เพื่อเปิดไฟ
อะไรวะ เอ้าทำไมมันเปิดไฟเอ้า เชี่ย
ฝันอีกแล้วใช่ไหมฝันอีกแล้วใช่ไหมขอให้ฝันเถอะ เพราะว่าเราก็ว้าไปมานะ
วับไป
ฝันแล้วแหละ
วับไปวับมา Why เฮ้ย
เอ๊ะ
เสียง
อะไรอะ
เฮียอะไรวะ โอ้โห โอ้ โอ้โอ้โหมองไม่เห็นเลย
เออ
โอ้ ประตูอะ
ประตูอะประตู
แล้วทางนี้ไปไหน
อืมทางเยอะมากเอ้ยจะทางแบบ เอ้ย
ทางนี้ เชี่ยตรงนี้ทางยาวอ่ะ
ตรงเดิมไหม เอ้า
เอ้า โอ้โหเสียง
แมวแมวเสียเออ
โอ้โหเสียงใกล้อ่ะ
เปิดตู้
ใกล้สัสๆอ่ะ
เปิดตู้
อะ
อ๋อ
ทีวีมึงเหรอเนี่ย
นี่ทีวีเหรอ
นี่ทีวีอ่ะ อะไรวะต้องเปิดทุกตู้อ่ะ อะ
นี่ปะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือประตู อ๋อเสียงมาอยู่แถวนี้
อันไหนประตูไหน
นี่มันมีประตูอะประตูสองอันอะ
อ๋อประตูใหญ่สองอันเหรอ
นี่ นี่
เอ้าเปิดไม่ได้เอ้า
แล้วมาทำไมเนี่ยกลับไหมกลับไปดูห้องอื่นไหม มีห้องอื่นอยู่อะ
อ๋อนี่ไงกุญแจ
ไหน
ไง
เดี๋ยวเมื่อกี้เปิดเมื่อกี้ไม่มีนะ
เอ้าเหรอ
เออ
ป้าบเขาโอ๊ย
เอ้ย
ไอ้สัตว์ เอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นอย่าทุบอย่าทุบ
ตกใจเสียง
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยแอดแปะยันหน่อยแปะยันแปะยัน
เดี๋ยวแล้ว
กดตัวที
แปะมันหาย
เอาแปะแล้วเหรอ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนคนบ้าไอ้เหี้ยเสียงเหมือนคนบ้า
ไอ้เหี้ยแม่งตก ที่เสียงมันโคตรดังอะตกใจหมดสัส สวัสดีฮีโร่บายสวัสดี
เฮโลบาย
ว่าไงเพื่อน
เอาเห็นนะ
ฮีโร่บาย
อ้าว
วิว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 
วิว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  บัวพูดเหี้ยเลยเอาเฮโลบาย เฮโลบายเฮ้ยมันเข้าใกล้เรื่อย
โ
ๆอะไร
ดูแม่น่ากลัวเลย ทำไมใช้เลือดออกพอโดนแฉลงฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวนะ อุ้ยตำรวจ
เอ๊ะ รอดแล้ว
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 เดินหากันไหม
เดินไปไหนไม่ได้เลยอ่ะมันเหมือนติด
เออใช่
He knows.
ใครรู้ เออ
เอ้า
ขอบคุณที่เล่งหวังว่าจะชอบนะ
<gasps> จบแล้วเหรอ
อ๋อ ใช้ได้แล้วเนี่ยหลอนดิ
Original Map
สาวเอฟเฟกต์สุดยอด
เฮ้ยต้องตามแล้วอ่ะเราต้องตามแล้ว
อืม
เออสุดยอดเว้ย
ยอดตอนนี้เป็นไมค์ครับใช่ไหมไมค์ครับน่าจะอินก่อนนะถ้าเป็นไมค์
โอ้
ฮะ เอ๊ะ
<laughs>
เนี่ย
โอ้โหรูปเก่าเก่า
<laughs>
อะไรไอ้ฮีโร่ว้าว
Which
โอเค โอ้โห map ใช้ได้ใช้ได้
อ่าได้
โอเค
ตกใจหมดตอนเปิดตู้เลยตกใจหมด
มาอีกสัก map ไหม เออสัก
ได้ได้ได้
มา
โอเคสำเร็จโทษที มาแล้ว
<laughs>
มาแล้ว มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
รู้สึกว่าหิวข้าว
หิวข้าว
หิวข้าวยังเลย
หิวข้าว
รู้สึกหิวข้าวมากเลย ไม่ได้กินอะไรมา2 ปีแล้วเพื่อน
โอ้โห2 ปี อ่านี่ไป
อ๋อ
<laughs>